ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นซาโป้ใน meta ปัจจุบันนี้นะครับผม ตัวที่ผมให้ tier B ทำไมมาถึงอยู่ tier B นั้นนะครับ ก็สามารถไปฟังในคลิป tier list ได้ของผมนะครับ ที่ผมทำ tier list ตอนต้นซีซั่นไปนะครับ ก็ ซาโป้ผมให้อยู่ใน tier B นะครับ ในปัจจุบันนี้นะ ถามมันเล่นได้ไหมมันก็ เล่นได้นะ แต่ว่ามันก็มีหน้าที่แค่วิ่งไปดึงธงกลางแค่นั้นแหละนะครับ ที่เหลือมันก็ทำเกมยากแล้วนะ เพราะว่ามันเจอคิซารุ skill เดียวหลับนะครับ แล้วก็ โดนลดสถานะด้วย ซึ่งตัวนี้มันค่อนข้างพึ่งสถานะเยอะครับผม ถ้าพูดถึงว่า ถ้าไม่มีสถานะเนี่ย มันเล่นไม่ได้เลยครับ อันนี้คือจากใจนะครับ แต่ที่ผมบอกตั้งแต่วันแรกเลยว่าตัวตัวนี้มันค่อนข้างพึ่งสถานะเยอะไปหน่อย ไม่ได้เหมือนแบบพวก สายวิ่งตัวอื่นๆอย่าง เชอร์ดำอย่างเงี้ย เชอร์ดำมันก็ไม่ได้พึ่งสถานะเนาะ มันก็สามารถดึงธงไม่สนคนยืนได้ ยังมี อะไรนะ ดึงธงลด damage เออ อยู่ในธงลด damage เนาะ แล้วก็ยังมีการสถานะได้ด้วยนะ เชอร์ดำนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยถ้าไม่มีฮาคิคือมันกันไม่ได้ไง นะครับ skill เนี้ยมันไม่โดนล็อกเป้าก็จริงครับผม แต่ว่าคิซารุ skill หนึ่งมันทะลุสิ่งกีดขวางไม่พอนะครับ มันลบสถานะเราได้ด้วยนะครับ <laughs> สยองนะครับ เคาน์เตอร์คือ ถ้าไม่ได้จับธงมันก็ไม่ได้เคาน์เตอร์นะครับ แล้วตัวนี้ถ้าไม่มีสถานะ มันก็ไม่ได้จับธงไง ก็จะได้ที่ผมสื่อใช่ไหม ก็คือถ้าไม่มีไฟอ่ะมันก็ ไม่สามารถดึงธงไม่สนคนยืนได้ พอดึงธงไม่สนคนยืนไม่ได้ มันก็ไม่ได้เคาน์เตอร์ skill สองที่เป็นจุดขายของมันนะครับ มันเลยทำให้ meta เนี่ยเล่นยากมาก แล้ว skill หมัดเนี่ย มันไม่โดนคิซารุครับ เพราะว่าคิซารุมี auto dodge เนาะ ถ้าเลือดมากกว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเลือดเต็มยังไงก็ <laughs> ซาโบไม่มีทางสู้ได้เลย แล้วไปตีปกติสู้อ่ะ ไม่มีสถานะไฟ อ่า สถานะเพลิงอ่ะใช่ไหมสารพัดเพลิงอ่ะ ไปตีสู้อ่ะ <laughs> สู้ยังไงดีกว่า ซาโบตีออกไปสองที <laughs> คิซารุตีออก เป็นสิบอ่ะ <laughs> แล้วฟันไม่กี่ทีก็ตายแล้วนะครับ ผมบอกเลย ซาโบเนี่ย แล้ว skill ไม่สน def ด้วย ต่อให้ผมใส่ def ไปเท่าไหร่นะ มันก็ไม่สนนะ ผมก็เลยเออไม่ใส่เลยละกันนะ ใส่เป็นเลือดล้วนไปเลยนะครับ เหรียญแจก <laughs> เลือดล้วนแบบนี้ เฮ้ย ทำไมช่องหน้าผมเป็นเหรียญเหลือง แป๊บหนึ่ง เอ่อ ผมใส่เลือดล้วนไปเลย นี่ ตีไปใส่ให้เจ้าดำนะครับ นี่ ผมก็เลยเออช่างมันใส่เป็นเลือดล้วนไปเลยนะครับ ยังไงก็ไม่ได้เน้นไปฆ่าใครอยู่แล้วนะ ก็จะไม่ได้ใส่โจมตีนะครับ เพราะว่า โจมตีอันเนี้ยไอ้ skill หนึ่งมันล็อกความเสียหายไว้นะครับ นี่ความเสียหายคงที่ สองพันห้าร้อย เห็นไหม เพราะงั้นเนี่ยต่อให้เราใส่ เอ ที เค เยอะเท่าไหร่อ่ะ มันก็ไม่ได้เพิ่มตรงนี้นะ มันแค่ไปเพิ่มในส่วนของ เอ่อตีปกตินะครับ เพราะว่า skill หนึ่งมันจะล็อกความเสียหายไว้นะครับ แล้วความเสียหายคงที่ สองพันห้าร้อย เห็นไหม คือคงที่นะครับ ต่อให้เรา เอ่อ เขาเรียกอะไรตัวรันโจมตีเยอะมันก็ไม่ได้เพิ่มนะ ผมก็เลยเออ อย่างนี้ไปนะครับ ส่วนเทผมก็คงไม่ต้องพูดถึงมั้งนะครับ ไม่มีจักรพรรดิเพลิงมันก็คือตัวเหลืองๆตัวหนึ่งนะครับ <laughs> สถานะมันค่อนข้างสำคัญนะ แล้วคิดรู้ไม่สน def นะผมก็เลยไม่ใส่ def ไปนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะ เฮ้ยเดี๋ยวเล่น เดี๋ยวเล่นเวลร้อยให้ดูสักตาตาแรกแล้วกันนะครับ ไหนๆก็อุตส่าห์ มารีวิวซาโบทั้งทีนะครับ เอาเวลร้อยตาแรกไปแล้วกันนะ <laughs> แต่ตาอื่นก็จะเป็นเวลแปดสิบนะครับนี่อยู่ไหนครับเนี่ยไอโบ ปึ๊บ เอาเป็น ฟรีร่างไหนดี ผมว่าใส่สามฟรีดีกว่า ผมก็ไปใส่ def อีกอยู่ดีได้สี่แท็กเออช่างมันเถอะ อย่างนี้ไปแล้วกันนะ <laughs> ที่จริงถ้าถ้าถ้าใส่เหรียญเหรอ ที่จริงอ่ะควรจะใส่เป็นเซตเหรียญนี้เลยวิ่ง เออ ไหนก็ทำพิษแล้วผมทำเป็นอันนี้ดีกว่า มาเซตเหรียญลั่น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  เป็นดึงไว้ ปึ๊บ ดึงไวไว ชีวิตชีวิต โอเค ได้อยู่นะ ดึงธงก็จะดึงธงเร็วมากนะครับ เอามาดึงธงอย่างเดียวนะครับ <laughs> เพราะว่า skill สองอันนั้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปเจอที่ gameplay กันแล้วผม เฮ้ย เราเจอดำผมไม่ใส่เหรียญหาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เอาถึงก็เป็นเรื่อง เดี๋ยวเผื่อเจอดำได้พี่เกมอ่ะใส่ใส่เรื่องนี้ไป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  ไปไปเจอที่ gameplay แล้วผม แล้วก็มาอยู่กันใน gameplay เกมแรกนะครับผมเรียบร้อยไปนะครับตอนนี้ <laughs> เออตอนนี้เราเจอคิซารุ เป็นเรื่องเป็นราว นี่ครับเราโอ้โหแล้วเขามาทงเดียวกับผมด้วย โอ้โห โอ้โหเป็นเรื่องนี่ไงเรา skill เขาไม่โดนเขานะครับนี่ไงโดนลบสถานะเรียบร้อยครับผม อืมใครบอกว่า ซาโบเล่นได้อยู่นะครับดูสภาพนะ ปึ๊บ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 นี่ไง โอ้โห แต่ว่าไอ้ตรงไอ้เนี้ยเราเคาน์เตอร์ง่ายนะครับโอ้โหไม่ทันขาดคำเจอคิซารุป่ะเนี่ย โอ้โหเจอนี่โอ้แต่ผมเคาน์เตอร์ไม่ทัน อ๋อ ลาบ ซาโบเวลร้อยลาบแล้วผมไม่คิดว่าชิวจะบางขนาดนั้นนะ ผมก็ใส่เลือดไปตั้งเยอะ คิดว่าจะทนไหว แต่เล่นยากจริงว่ะ เดี๋ยวมา skill หนึ่งมานี่เราหลับได้เลยนะเนี่ย โอ้ไม่ทันเหรอ อ๋อ นี่คือ ไม่ใช่ main โบด้วยนะครับ เมื่อก่อนก็เคยเล่นเยอะอยู่นะ แต่เดี๋ยวนี้คือไม่ได้เล่นไม่ได้จับเลย นี่เห็นไหมสถานะเราหายอีกแล้ว นะครับ ปึ๊บ ดึงธงเอาเลือดก่อน มัด ขึ้นควาย โอ้โห บูทเขาติดแล้วเก็บ <laughs> โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ ไม่มีเพิง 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 แข็งเลย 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 โอ้โอ้โอ้ อ๋อ เนี่ยผมดูไม่ออกว่ามันมันฝั่งไหนเนี่ย ไอ ไอ skill หนึ่งคิซารุเนี่ย ไปเคาน์เตอร์ โอ้โว้ โอ้แล้วสถานะเพลิงผมหาย ทุกคนเห็นเปล่า มันดึงไม่ได้จะคิดสรุอ่ะ โอ้โห เป็นเรื่อง โอ้โห มันดึงไม่ได้ เฮ้ย ได้อยู่ โอ้โห ชิลไม่ช่วยเลยช็อตนี้ เต็มเต็ม ไว้ผมเผื่อเจอดำมา แต่เจอดำมันไม่ต้องสนสถานะไง นี่ มี skill เคลื่อนที่ด้วย เหมือนกัน แต่ดีกว่าใน meta นี้นะ ใน meta หน้าไม่รู้จะกลับมาหรือเปล่า ถ้าคิซารุหาย จะกลับมาไหม อันนี้ก็ต้องดูตัวหน้าด้วยมีลบสถานะไหม มีทะลุสิ่งกีดขวางไหม เออ มา มาดิ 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 ผมต้องการตรงนี้แล้วไม่งั้นแพ้ กันได้อยู่ โอ้โห แพ้ว่ะ โอ้โห โดยามาโตะน้องออกธง โอ้โห เป็นเรื่อง โอ้โห วันสองตัวดิ เป็นเรื่อง เออเฮือ ดึงไปห้าค่าไปหนึ่งนะครับ ก็สมควรอยู่ ไม่ไหว อย่าฝืนนะครับ ผมไม่เจอดามาโตะน็อกออกธง เสียดายว่ะ งั้นไปเจอที่ gameplay เกมต่อไปกันเลยครับผม ก็อยู่เกมที่สองครับผม อันนี้เจอเจ้าดำสองฮิตารุหนึ่ง วนกันอยู่แค่นี้ละชีวิตนะครับ เจ้าดำ ปึ๊บ โห ผมดึงไม่ได้หรอ แล้วผมโดนลบฮาคีแล้วเรียบร้อย นี่ไง โอ้ แล้วผมดึงไม่ได้หรอเมื่อกี้เนี่ย เมื่อตะกี้เนี่ย โอ้ยกูดึงไม่ได้แล้วดูดิ มันดึงไม่ได้แล้ว โอ้โห โอ้โห ดูดูซาโบมันดิ ตีเป็นเสี่ยวเลยโอ้ย มันดึงไม่ได้ อย่างที่ผมบอกนะตัวมันเก่งที่เคาน์เตอร์ก็จริงแต่ถ้ามันไม่ได้จับธงมันก็ไม่ได้เคาน์เตอร์ไง โอ้โหถ้าเป็นเจ้าดำเมื่อกี้มันดึงได้นะผมบอกเลยผมกล้าพูด เมื่อกี้ถ้าเป็นเจ้าดำนี่มันดึงสวนได้แล้วนะครับ โอ้ชีวิตนะครับ โอ้โดนลบไฮคีอีกแล้วปะเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่อง <laughs> เป็นเรื่อง โอ้ คนดูดิมันไม่มีสถานะเว้ย โอ้ ดูดิโคตรเหลืองอ่ะ โอ้โห โดนลากไม้กัดตาย โอ้ แล้วผมเผลอเอาเจ้าดำมาอีกแล้วชีวิต มาโป้ง โป้ง เดี๋ยวดิ ดิเจ้าดำนี่อย่างเวอร์เลยดิ โอ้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 ยโอ้ยเจอลุมเจอลุม เจอลุมเว้ย โอ้โหลุมหลับเลย โอ้โห เจอลุมเว้ย แบนต่อแบนต่อ เหมือนเดิม ปึ๊บ ถ้าผมหยุดดึงอ่ะผมจะโดนลบสถานะแล้วผมก็จะดึงไม่ได้ผมก็เลยแข็งดึงเลย ดูดี <laughs> มันเล่นยากมากอ่ะ เอาตรงๆจากใจอ่ะ โอ้โหจะการ์ดได้ไหลแล้วเป็นเรื่อง คากาเขาหน่อยเพื่อน โอ้โหไม่ได้อ่ะ ถ้าผมรอดึงส่วนไอ้นี่น่าจะง่ายกว่าวะ <laughs> โอ้โหโอ้โห ให้กราฟได้ไหลไม่มีคิซารุด้วยฝั่งผม เป็นเรื่อง แต่คือมันไม่มีคิซารุด้วยนะฝั่งผมอะ กราฟมันก็เลยไหลได้นะ ถ้าไม่มีถ้าเนี่ยถ้ามีคิซารุอะกราฟมันไม่ได้ไหลแล้วครับ ไหลยากนะอันนี้ผมพูดตรงๆ แต่ที่มันไหลได้เพราะไม่มีคิซารุเลยดูดิ เนี่ย อันนี้ผมบอกนะว่า ถ้าถ้าไม่เจอคิซารุไอ้กราฟมันลั่นนะ โอ้โหแล้วค่าพังเลยอะดิเก็บแตกเพลินๆสยอง สยองจัด โอ้โหเป็นเรื่อง โอ้โหจะตกแรงแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเจอที่เกมเพลเกมต่อไปกันแล้วผม ไป เกมเกมเพลเกมสุดท้ายเฮ้ยแป๊บ เดี๋ยวผมรอแป๊บนึง วึบนี่ไง วึบ วึบ โอ้โหเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องเอามาตายก่อนเลยเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเรื่องเป็นราว โอ้โหโอ้ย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  นี่เว้ยตีปกติเอาเว้ย ตีปกตินี่ไงนี่ไง นี่มีสถานะเพลิงมึงไง เป็นเรื่องไง โอ้โห มันสู้ใครไม่ได้เลยเว้ยทุกคน ดูดิขนาดไอ้ตัวฟรียังสู้ไม่ได้ไม่มีสถานะเพลิงอ่ะ ตีเป็นเสี่ยวเลยอ่ะโอ้โหเป็นเรื่องเลย โป้งแตก โอ้โห เออ โอ้ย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  บินบินถลาล้มถลาล้ม ไอ้นี่เหรอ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 ไอ้ตัวฟรีเหรอตัวฟรีเหรอเมื่อกี้ฆ่าผมเหรอโอ้ชิบหาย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  โอ้ โอ้คิซารุก็ต้องหลบไอ้นิกาก็ต้องมา โอ้ เรื่องสยองสองบรรทัดครึ่งอ่ะ โอ้โห ผมเต็มที่แล้วเว้ยไอ้โบ้มันได้เท่านี้แหละในเมตาเนี้ย แค่กราฟผมยังไม่เล่นยากขนาดนี้เอาตรงๆ เอาเว้ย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 ชนเว้ย นี่มันจะโดนลงฮาคิแล้ว โอ้ย ยังมีอยู่เว้ย หาเพลิง โอ้โหสาระเพลิงเอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหเป็นเรื่องเป็นงา ตัวลบสถานะเป็นงา อ๋อ โอ้ ฮิซารุฝากค่าคูซันด้วย แตกไปหนึ่ง โดนน้องออกธงเหรอ โอ้โหคิซารุเอาหน่อยเพื่อนทำงานหน่อย คิซารุฝั่งเราอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ฝากด้วยเพื่อน เออสวยงาม โอ้โหจะเหลืองเอา จะแพ้เอา โอ้โห คือไม่น่ากดไลค์อ่ะ นี่ไง หนึ่งไปสามค่าไปสี่ก็ได้อยู่นะ แต่คือ เล่นโคตรยากเล่นโคตรลำบาก นะครับใครที่มีก็ลองไปเล่นดูนะมันเล่นยากจริงๆนะครับ ที่จริงถ้ามันมีดึงธงไม่สนคนยืนแบบไม่สนสถานะผมมองว่ามันยังเล่นได้อยู่นะ เคาน์เตอร์ได้รัวๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันเคาน์เตอร์แล้วมันจับ จับธงต่อไม่ได้แล้วไงมันโดนคิซารุลบนะครับมันจับธงต่อไม่ได้ไม่พอ เอ่อโดนทะลุสิ่งกีดขวางอีกตายคาธงได้เลยนะแบบเมื่อกี้แล้วก็โดนสถานะได้พื้นคุซันมาสมมุติเราดึงธงอยู่โดนคิซารุอย่างเงี้ยเราติดแข็งเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องไงครับประเด็นอะ <laughs> ใครที่เล่นเป็น main แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับใครที่ main ซาโบลองคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าเล่นเป็นยังไงใน meta นี้นะครับ ดีไหม <laughs> เล่นได้อยู่ไหมนะครับ นี่ครบแล้วเฮ้ย นี่ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคนใครที่ชอบฝากกดไลค์หน่อยละกันนะมาเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วสวัสดีครับผม